ระบบ conference นะครับ นี่ตรงนี้ มีขาตั้งกล้องมีกล้องรับรองว่า ไม่ว่าคุณจะประชุมหมู่หรือประชุมเดี่ยวรับรองครับ ล่มทุกการประชุม confirm ได้จาก หน้าสำนักงานผมนะครับ แต่นี่ผมปรับแล้วครับ ปรับแล้วปรับกล้องแล้วอะไรแล้ว ตอนนี้ไม่มีล่ม ตอนต้นการประชุมนะครับ จะล่มช่วงกลางๆระบบนี้ล่มกลางประชุมโอเค สนใจก็มีทั้งนี่ฮะนี่ก็คือ ลำโพงสองลำโพงมีให้สองลำโพง แต่ว่าใช้ได้ทีลำโพงนะครับ เพราะว่า จะได้พังทีละอัน ใช้เชื่อมต่อกันทั้งคราวเดียวสองลำโพงไม่ได้นะ ห้ามใช้เดี๋ยวมันพังต้องใช้ทีละอัน พังทีละอัน แถมมีชุดสำรอง อันนี้ก็ใช้ไม่ได้หรอกครับสำรองไว้ก่อน แล้วก็มีสายต่างๆ นานา ยิ่งต่อยิ่งระบบรวน มีกล้องแถมอีกหนึ่งกล้อง เป็นกล้องของ Logitech อันนี้
มันอ่านว่า Logitech หรือเปล่า Logitech เหรออ๋อโอเค
Logitech
แล้วมีแถมคนกด PowerPoint ไหมคะ
มีแถมคนกด PowerPoint ด้วย ถ้าสนใจผมถึงจะเป็นเซลล์ แต่ว่ารับกด PowerPoint ทั่วราชอาณาจักร สนใจติดต่อได้ครับ สุศรีวิชัยกิจบวกนักกด PowerPoint ระดับประเทศ
ขอชื่อเพจ Facebook ด้วยค่ะ
เพจของผมนะครับ สุศรีฟาร์ม
IG ค่ะ
IG สุศรีฟาร์ม
โอ๊ยเบื่อ
YouTube Channel สุศรีฟาร์ม แต่ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวก็
ขอนั่งนะ
สุศรีวิชัยกิจบวก นี่เขาไลฟ์สดอยู่เลยคุณจะมาโผล่นี่มาให้มายืมตังค์ผมอีกเหรอผมไม่มีให้นะ
200 ไม่ให้เลย
เจอ ยืมตังค์ยืมมาตังค์ยืมตังค์200 200ไม่คิดจะยืม 250บ้างเหรอ
ทำไม มีให้เหรอ
ไม่มี ไปแล้ว
เสนอเพื่อ
เก็บก่อน สนใจติดต่อได้ เบอร์โทรศัพท์
เบอร์นี้
0894034030 รับทุกครั้ง มั้งที่โทรครับ
ได้เหรอ